สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งและวิธีการใช้งาน Solar Light หลอดไฟโซล่าเซลล์ครับ อันดับแรกนะครับ เปิดกล่องมาแล้วเนี่ยจะพบกับอุปกรณ์ดังนี้เลยครับ นั่นคือหลอดไฟ แผงโซล่าเซลล์ รีโมทคอนโทรล แล้วก็ชุดน็อตสำหรับการติดตั้งครับ เมื่อทำการเชื่อมต่อนะครับ เราจะนำสายทั้ง สอง ด้านระหว่างสายของไฟกับแผงมาเชื่อมต่อกัน แต่ว่าต้องสังเกตตัวจุดทองแดงให้เข้าหากันนะครับ แล้วก็ทำการหมุนจุกปิดให้แน่นเพื่อกันน้ำครับ เมื่อตัวแผงนะครับรับพลังงานจะขึ้นไฟสีแดงกระพริบแบบนี้นั่นคือกำลังชาร์จอยู่นั่นเอง เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยวิธีการใช้งานรีโมทคอนโทรลนะครับเราจะมีหลากหลายปุ่ม ปุ่มแรกคือปุ่มเปิดก็คือ on นะครับหรือปุ่มปิดก็คือ off นั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดเราจะทำการ setting ไฟต่างๆนะครับ ตัวหลอดนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ สอง สี สีแรกไฟสีขาวกดปุ่มบวกแบบนี้ เพิ่มแสงลดแสงกดขึ้นแล้วก็ลงดังภาพเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้เป็นสีเหลืองครับ กดปุ่มลบ ตัวหลอดไฟจะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองนะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มแสงแล้วก็ลดแสงได้แบบนี้เลย แต่ถ้าเกิดอยากได้ สอง สีพร้อมกัน กดตัว M ครับ ก็จะขึ้นไฟทั้งหมด สอง สีนั่นเองครับ ต่อมาครับนั่นคือการใช้งานนะครับสำหรับการใช้โหมด auto เมื่อเรากดโหมด auto แล้วครับ จะทำงานแบบที่แผงรับพลังงานแสงอาทิตย์ไฟจะดับลงครับ แต่เมื่อไหร่ที่พระอาทิตย์ตกหรือแผงไม่ได้รับพลังงานแล้วเนี่ยตัวไฟก็จะติดกลับขึ้นมา หรือบางคนอาจจะอยากใช้แบบการตั้งค่า สาม ชั่วโมง ก็สามารถกด สาม เอช ได้ ไฟก็จะติด สาม ชั่วโมง เมื่อครบเวลาก็จะดับลง หรือว่าจะเป็น ห้า ชั่วโมง แปด ชั่วโมง แบบนี้ก็สามารถกดได้เลยด้วยครับ ข้อแนะนำสำหรับการติดตั้งนะครับ ควรติดตั้งในแนวตั้งตามภาพแบบนี้ เพื่อหลีกเลี่ยงน้ำขังบริเวณแผงวงจรนะครับ และเป็นการยืดระยะเวลาให้ยาวนานยิ่งขึ้นครับ